ความเข้าใจของทั้งมือเซตและมือตีครับ สัมพันธ์เล็กไหลครับเสิร์ฟ รับบอลแรกมาลูกนี้ตั้งบอลมาที่หัวเสาตี บอลออกข้างไหมครับ แต้มกลับมาเท่ากันที่12-12ครับ สัมพันธ์เล็กไหลครับ เสิร์ฟ รับบอลแรกมาครับพยัคฆ์เซนเซตี ได้แต้มครับ หมายเลข12ครับ อนันดากลิ่นหอมครับ ขึ้นนำที่13-12ครับ พยัคฆ์เซนเซ
ดูโค้ชดิจริงจัง
อนันดาครับเสิร์ฟ บอลออกไปครับ แต้มกลับมาเท่ากันที่13-13ครับ ใจมันฟูดเสิร์ฟมาลูกนี้เซตบอลสั้นแม่ยังบล็อกไว้ได้ครับ เคาะจากด้านหลังเนี่ยฉลาดครับลูกนี้เคาะหยอดไปเลยครับ นครินทร์อินทนูครับ ขึ้นนำที่14-13ครับพยัคฆ์เซนเซ กิติพงศ์ครับเสิร์ฟไป ยกบาลูกนี้ยังบล็อกได้อยู่ครับ แม่ ฟาวตะข่ายครับ คะแนนกลับมาเท่ากันที่14-14ครับ นัดดนัยครับเป็นคนเสิร์ฟ นัดดนัยเสิร์ฟลูกนี้รับบอลแรกก็ได้ครับยกบอลที่หัวเสาตีลูกนี้ยังเก็บได้ครับ ขึ้นนำที่15-14ครับพยัคฆ์เซนเซ ลาลีพัฒน์ครับเสิร์ฟมาลูกนี้ดีครับ ขึ้นนำที่16-14ครับ พยัคฆ์เซนเซ ลลิพัฒน์ครับเสิร์ฟ รับบอลแรกขึ้นมานะครับยกบอลมาหัวเสาตีลูกนี้แม่ บอลออกข้างไหมครับ ขึ้นนำที่ 17-14 ครับ
เปลี่ยนสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ซออกเวลานอกครั้งที่สี่
ไดมอนด์ฟู้ดครับขอเวลานอก
สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ซขอเปลี่ยนตัวหมายเลข6ออกหมายเลข11เข้า
ลาลีพัฒน์ครับเสิร์ฟ มาลูกนี้ยังรับได้ครับยกบอลหัวเสาตีลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โห รัชนนท์ครับบล็อกได้ครับ ขึ้นนำที่ 18-14 ครับพยัคฆ์เซนเซ